สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะทำการตรวจสอบการทำงานของนิพจน์โดยการเขียนโปรแกรมผ่านหุ่นยนต์ของผมนะครับ เพื่อที่จะตรวจสอบดูว่า นิพจน์เนี่ยนะครับเขาให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงนะครับ โดยเราจะทำการแสดงผลนะครับของนิพจน์ ตามรูปแบบการเขียนโปรแกรมนะครับที่เราได้เขียนเอาไว้ ซึ่งในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยรูปแบบการเขียนโปรแกรมของผมเนี่ยก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมควบคุมแบบเลือกเงื่อนไขนะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่า ในรูปแบบของการเขียนโปรแกรมแบบเลือกเงื่อนไขนะที่บอกว่านิพจน์ถ้ามีการตรวจสอบเป็นจริงจะให้ทำนะครับ แล้วถ้าไม่เป็นจริงก็ไม่ทำก็ไปทำบรรทัดถัดไป ทีนี้เราจะมาดูว่าเขาเป็นจริง เขาจะให้อะไรออกมา เป็นเท็จเขาจะให้อะไรออกมา หรือว่าเขาจะมีการแสดงผลนะครับออกมาให้เรารับทราบได้อย่างไรนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า ผลที่ได้นะ นะครับ เมื่อเราทำการเขียนโปรแกรมนะครับ ตามเงื่อนไขแล้วนะครับ เรามาดูกันเนาะอย่างโค้ดเนี่ยผมก็จะใช้โค้ดของอันเก่าแหละเอามาปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ แต่โครงสร้างลักษณะก็จะเหมือนเดิมนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้ผมก็ได้ ทำการเขียนโปรแกรมนะครับ โครงสร้างควบคุมแบบเลือกเงื่อนไข นั่นก็คือถ้าหุ่นยนต์ของผมนะครับ อ่านค่าเซ็นเซอร์ นะครับ ตัวนี้เป็น ฟังก์ชันในการอ่านค่าเซ็นเซอร์ หรือว่าแสดงผลของเซ็นเซอร์นะครับ ซึ่งเซ็นเซอร์ของผมเนี่ยจะใช้ตัวที่ศูนย์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับจะมีค่าค่าหนึ่งออกมา ซึ่งค่าตรงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลง ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างถ้าวางอยู่บนพื้นขาวค่าเขาก็จะมาก วางอยู่บนพื้นดำค่าเขาก็จะน้อย แสดงว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแปรนะครับ แล้วก็ ผมจะมีฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือ md underscore adc ศูนย์ ตรงนี้จะเป็นการ ดึงเอาค่ากลางของเซ็นเซอร์ตัวที่ศูนย์ออกมานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นค่าคงที่ แล้วเครื่องหมายมากกว่านะครับ ผมก็จะเปรียบเทียบระหว่างสองตัวนี้นะครับ ก็คือค่าที่อ่านได้ของเซ็นเซอร์นะครับ เปรียบเทียบกับค่ากลาง ซึ่งการเปรียบเทียบครั้งนี้ผมก็จะใช้เครื่องหมายมากกว่า นั่นก็แสดงว่าถ้า ค่าที่อ่านได้นะครับของเซ็นเซอร์ของผมหรือว่าข้อมูลที่ส่งมาจากฟังก์ชันนี้มากกว่าค่ากลางโอเค อันนี้คือลักษณะ ของนิพจน์ แล้วเรามาดูว่า พอใช้งานจริงๆเนี่ยค่าตรงนี้เนี่ยนะครับ จะมีผลลัพธ์ออกมาอย่างไง โอเคไหมครับ แล้วทีนี้ผมก็จะเอา นะครับนิพจน์ตรงนี้มาเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า exp นะครับ แล้วก็จะเอาไปแสดงผล นะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าเมื่อหุ่นยนต์ของผมวางอยู่บนพื้นพื้นขาวเนี่ย ค่าตัวแปร exp เนี่ยนะครับที่เขาส่งออกมาเนี่ยนะครับที่ให้ผลลัพธ์ออกมาจากนิพจน์ตรงนี้นะครับ เขามีการแสดงผลยังไงโอเคไหมครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาลองรันกันนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะเปิดตัวหุ่นยนต์ของผม ตอนนี้หุ่นยนต์ของผมวางอยู่บนพื้นขาวนะวางบนพื้นขาวก่อนนะครับ แล้วเรารันดู ปึ๊บมาไหมอ่ะมานะครับ ก็คือตอนนี้อยู่บนพื้นขาวนะครับ ในบนพื้นขาวเนี่ย โครงสร้างนะครับควบคุมแบบเลือกเงื่อนไขเนี่ยเขาบอกว่า ถ้ามีการตรวจสอบถ้ามีการตรวจสอบนิพจน์ตรงนี้เป็นจริงนะครับจะให้มอเตอร์ผมหมุนแล้วก็พิมพ์คำว่า yes ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดสวิตช์ เขาก็เลยพิมพ์คำว่า yes นะครับแสดงว่า ข้อมูลที่ได้จากเซ็นเซอร์ของผมมีค่า มากกว่าค่ากลางนะครับมากกว่าค่ากลางแน่นอนเพราะว่ามันวางพื้นขาวซึ่งตรงเนี้ย ผลลัพธ์ของนิพจน์ก็จะเป็นจริงก็คือเขาจะแสดงนะครับออกมาให้เราเห็นก็คือ true โอเคไหมครับต่อไปเดี๋ยวผมจะเอาวางไว้อยู่ตรงพื้นสีดำนะครับ อยู่เส้นสีดำแล้วก็ลองรันดูนะครับปึ๊บ ออกมาเป็น false ออกมาเป็น false และไม่แสดงคำว่า yes นะครับโอเคไหมครับอันนี้คือ ค่านะครับหรือว่าผลลัพธ์ที่ถูกแสดงออกมาจากนิพจน์ นะครับอันนี้ก็คือทำให้เห็นภาพนะครับว่านิพจน์คืออะไรนะครับแล้วนิพจน์เนี่ย ให้ผลลัพธ์อะไรออกมาโอเคไหมครับถ้าเป็นลักษณะของการเปรียบเทียบก็จะมีแค่จริงกับเท็จ นะครับเดี๋ยวลองเล่นดูนะครับลองเล่นดูนี่เป็นแค่ไอเดีย โดยเอาหุ่นยนต์ของผมเนี่ยไปนะครับฝึกให้เด็กได้เห็นภาพโอเคไหมครับหรือเด็กๆลองไปฝึกดูแล้วตัวเองก็จะเห็นภาพว่านิพจน์อ๋อมันมีการให้ผลลัพธ์ออกมาแบบนี้นะครับแล้วพอมันให้ผลลัพธ์ออกมาแบบนี้นะครับเมื่อเราเอาไปเขียนร่วมกับโปรแกรมนะครับควบคุมแบบต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็จะ เป็นไปตามสิ่งที่โครงสร้างโปรแกรมนั้นนะทำงานได้อย่างถูกต้องโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้ามีประโยชน์ก็กดแชร์กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ